อันนี้ชมรมอะไรครับ
คอมพิวเตอร์ครับ
อ๋อคอมพิวเตอร์โอเคครับ
ไม่มีวันไรเรื่อง
เตรียมหูฟังมาเรียบร้อย
ไม่ดับนี่แหละ
อ๋อคึกคืนคึกคืน
เอาไหน ไม่
ตามไปดูว่าข้างล่างมีอะไรกัน
สวัสดีครับ
ทำอะไรครับวันนี้
วันนี้ก็ไม่ทราบแต่ว่า คุณนิกพอจะรู้ไหมว่า ที่ช่วยอยู่ไหนอะครับ
อยู่เดินไปแล้วครับ
เริ่มมาแล้ว
ครับ ทำอะไรครับวันนี้ภูเบศ
ฮะอะไรอะครับ
ทำอะไรครับ
เล่นอยู่
แบตนะครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตี
ตีแบตไหมครับ ตีแบตเปิดฝากระโปรงรถไหมตีแบตเปิดฝากระโปรงรถไหม
แต่
แบตในนั้นก็มีแบตเหมือนกัน
อ๋อแล้วครับไหนอะครับ
อยู่ในฝากระโปรงรถตีไหม
อ๋อไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรนะ ในฝากระโปรงรถก็มีแบตเหมือนกันตีไหมแบต ไม่เอานะ ทำอะไรครับฝ้ายวันนี้ เล่นอะไรครับ
ตั้นนะ
เล่นแบตใช่ไหมตีแบตใช่ไหมครับ
เป็นนะ
ตีแบตฝากระโปรงรถก็มีแบตตีไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ
<laughs> อ๋อโอ้วันนี้นักปิงปองเยอะแยะมากเลย
ตอนนั้น
โอ้โห โอ้โห สีหน้าท่าทาง
กูถ่ายถึงรอบผมแล้วกูผมโดนคนสุดท้ายกูมาหลัง
พอโกเบสเล่นปั๊บเราตัดภาพทันทีเลย เราจะไม่ถ่ายทำอะไรทั้งสิ้น
เดี๋ยวตา
โอ้โห
ใคร
ภาพ contrast มาก จะให้ดูภาพ contrast ขนาดไหน เด็ก EP กำลังเล่นปิงปองครับ ตัดมาภาพเด็กสามัญครับทำข้อสอบไปด้วยดูปิงปองไปด้วยสุดยอดครับ ชีวิตนี้สุดยอดจริงๆ ข้อสอบก็ทำครับปิงปองก็อยากดู ชีวิตทำได้สองอย่างครับสมองสองซี่ครับ ปิงปองก็อยากดูครับ การบ้านก็อยากทำ
วิชาคณิตศาสตร์ ครูแดงมาแล้ว
ทำข้อที่ผิดใช่ไหม น่าว่าแล้ว
ครูแดงมาแล้ว
อย่างข้อที่21นี้ผิด ต้องไปลอกลงในสมุด
แล้วก็ไปได้แชร์บอลกันนะ
ไม่
พี่เสร็จแล้วใครอ่ะ
ครูเขามาตายแล้วไม่น่ามาแฉเลย ข้อที่21ผิด ลอกใส่สมุดโจทย์ด้วยไหม ต้องลอกโจทย์ด้วยไหม ต้องลอกโจทย์ด้วยนำคืนกำลังเพื่อเอาพิพัฒน์ ข้อที่18 19 19ผิด แก้ข้อผิดก็19ลอกโจทย์ ทุกครู่ มาดูปิงปองดีกว่า
เย้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้สู้ๆได้สู้ๆ
ไปแล้ว
ไม่เป็นไรแล้ว
ไปแล้ว โอ้ตีโดน
ฉันโอ้โห
1-0
ไอ้แมว กลับมาดูภาพกีฬามันๆดีกว่า โอ้โหโดนขี้ยิงจกครับ มาดูกีฬาในร่มครับ อันนี้กีฬานอกร่มครับกีฬาในร่มจะเล่นอย่างนี้ครับ นี่คือกีฬาในร่มครับ จะเรียกว่ากีฬาในเต็นท์ก็ได้ กีฬาในเต็นท์ ไม่ยอมโดนแดดกีฬาในเต็นท์กีฬาในร่ม แบดมินตันกีฬานอกร่ม อุ้ยมาดูนี่ดีกว่า นำเสนอนิดนึงครับวันนี้ทำอะไรกันอีกครับ
สบู่แฟนตาซีค่ะ
สบู่แฟนตาซีครับวันนี้เป็นโจทย์อีกหนึ่งโจทย์ครับ ทำอะไรครับวันนี้น้องแพรว
สบู่แฟนซีสบู่แฟนซีค่ะ
พูดไปอายตัวเองไปครับ
โอ้ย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 
ทุกอย่างพร้อมรบครับไม่ว่าจะทำอาหารอะไรทั้งสิ้นต้องมีผ้ากันเปื้อนผ้ากันชีวิตผ้ายันกันผี โอ้โหพี่แป้งพร้อมรบ <laughs> วันนี้สบู่แฟนตาซีใช่ไหมครับ นะ มาดูแม่พิมพ์ก่อนครับ นี่คืออาจจะเป็นคิดว่าเป็นคุณครูไม่ใช่ครับแม่พิมพ์ของชาติ โอ้โหเล่นมุกนี้
สวยจังเลยอ่ะ
สุดยอดครับแม่พิมพ์ครับแม่พิมพ์ของชาติ สู้ตาย นี่คือ นี่
ให้เธอทำยังไงก็ได้บดให้มันละเอียด
บทละเอียด โอ้โห นี่คืออะไรครับ
สบู่ค่ะ
สบู่ครับ น้องนนท์น้องนนท์นี่เป็นทีมของพี่ฝ้ายด้วยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่เอาแมว อ๋อนี่เป็นแม่พิมพ์ใช่ไหมครับ วันนี้เป็นสาวเนิร์ดครับสาวเนิร์ด แว่นตาโตสาวเนิร์ดเนิร์ด แว่นตาโต นี่เป็นแม่พิมพ์
เด็กเนิร์ดอะไร
เด็กเนิร์ดเด็กเนิร์ด การที่ต้องมาหั่นสบู่เป็นเล็กๆนี้เพราะอะไรครับ
พี่ทราบมาคุณได้สั่ง
อ้าวหัวเราะ หัวเราะเขาถามว่าเพราะอะไรไม่รู้ อ่ะยิ้มยิ้มยิ้ม ไม่อยากรู้ไงว่าเขาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆทำไม ต้องเอาไปต้มเหรอ
จำนะครูตุ้ยสั่ง ถ้าครูตุ้ยไม่สั่งก็ไม่ได้
พี่ตุ้ยพี่ตุ้ย พี่ตุ้ย ต้องหั่นสบู่เป็นเล็กๆเพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่ามันจะได้เคี่ยวได้ง่าย
อ๋อ
หลอมละลายได้ง่ายกว่าเดิม เคี่ยวให้มันละเอียดแล้วก็หลอมละลายได้
ต้องใช้ความร้อนใช่ไหมอย่างนั้น
ครับ
อ๋อ
ความร้อนมาช่วย
อ๋อเขาต้องหั่นเล็กๆเพื่อให้มันละลายได้ง่ายเหรอ
เนื่องจากไม่มีเตาไฟฟ้าก็เลยทำไม่ได้
เอาพลังงานแสงอาทิตย์ได้ไหม
ไมโครเวฟอะลงพื้นไมโครเวฟเวฟเวฟ
ไมโครเวฟ
มาแล้วครับอันนี้นี่คือ
สบู่อะไรได้
ไม่รู้อ่ะมันเป็นของเบอร์ลินอะไรสักอย่างเบอร์ลินที่เขาเขียนเบอร์ลินนะข้างล่างเขาเขียนเบอร์ลิน
โอเคทีนี้
ไม่เอามา
อะไรอ่ะ
เอาไงต่อทีนี้งงกับสบู่แล้ว
ไอ้จ๋า
ไงต่อ
เอาไงต่อ เอาแล้วไงนี่ เอาไงต่อ
ไม่ใช่นี่ไง
จ๋าเพีย
นี่เธอจะออกมาจากถุงทำไมอ่ะเบล
โอ้โห ฆาตกรรมสบู่มาแล้วครับฆาตกรรมสบู่
ไม่
ไม่บอกอะไรเราล่วงหน้าเลย หอมหมูสับพี่แป้ง
เอาเนี่ย ถ้าเอาอย่างนี้
ระวัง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  ระวังมีดระวังมีด โอ้โหพี่ปิ่นพี่ปิ่นสุดยอด ทุบเส้นเนียนเลย หมายถึง โอ้อัน โอ้โห
ของฝรั่งเหรอนี่
ครับ
เพื่อนของเราเหมือนกันนะ
หมายถึงว่าเราต้องทำให้มันละเอียดก่อนใช่ไหม
พอแล้วแหละ เราจะบอกดีไหมว่าอาทิตย์นี้เราไม่ได้ทำเรา
ก็ทำเป็นสีก่อน
อันนี้ยังติดใจอยู่ว่ามันละเอียดกว่านี้หน่อย มาเราทำเองมาเอง
โอ้โห ฝีมือพี่หลง
แบบนี้จะได้สวย แบบนั้นพอดีเลย
โอ้นี่มันนุ่มอ่ะ